สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมของดีหนึ่งในร้อยนานๆจะได้เจอนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ มีรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ กับ SUV ตัวท็อปสุดนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบ ครับ รถสวยสภาพดีงามไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ประกันชั้นหนึ่งพึ่งต่อครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีซื้อได้เลยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งๆหารถครอบครัวชอบ Fortuner นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ผ่อน เก้าพัน ถึง หมื่น โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปีได้ครับ รถสวยสะอาดพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปภายในกว้างขวางนั่งสบาย แอร์สามแถวเย็นทั่วถึงครับ รถสวยมากๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเลยครับ เป็นมือเดียวมีประกันชั้นหนึ่งด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าสวยหนึ่งในร้อยและรับประกัน หนึ่ง ปีนี่คือสุดยอดแล้วครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ ทั้งจัดไฟแนนซ์หรือจะผ่อนก็ได้หมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตขึ้นอยู่กับทุนครับ ใครอยู่บ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รอรอเช็คที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยเบาะสามแถวกว้างขวางนั่งสบายครับ แอร์สามแถวครับ ใช้งานได้ครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองเช็คชมดูได้ ทดลองขับดูได้เลยครับ รถตัวจริงสวยมากๆนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ มือเดียวป้ายแดงใช้งานแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ตีไปเก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ รถสะอาด รถดี รถคัด รถเช็คมาให้ทุกระบบ ดีงามตรงมีรับประกันอย่างที่แจ้งนะครับ น้อยนักที่จะกล้ารับประกันกัน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าไม่ดีจริงไม่จัดจริง ไม่กล้าแน่นอนนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพดีงามกับ SUV ทรงสวยๆ Toyota Fortuner นี่รุ่นนี้สุดฮิตในประเทศเราเลยครับ ต้องบอกฮิตมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนโฉมไหน ถ้าเป็น Fortuner นี่ดีงามมากๆครับ และคันนี้สภาพสวยๆสมบูรณ์มากๆครับ ก็นำมาฝากนะครับ ใช่ก็ชอบก็ชมก็เช็คก็ดูก็รถทดลองขับ อยู่บ้านไกลซื้อได้เลยครับ เพราะว่ารับประกันปีหนึ่งมีอะไรที่ไม่เกินไปกว่านี้แล้วครับ ซื้อมือสองรับประกันปีหนึ่งมือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้นหนึ่งก็ไม่รู้ใครที่สนใจนะครับ ถ้าชอบนะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ รถสวยรถดีนำมาฝากนำมาส่งต่อสมาชิกก็เลือกชมดูได้นะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ ท่านแจ้งจากช่อง YouTube บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ใครที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ สามจุดศูนย์ V ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบ ครับ นี่นะครับ ชมดูก่อน ตัดสินใจคลิกชื่อคลิป